อันนี้แม่สวัสดีวันที่ 19 นี้แม่จะไปทำงาน แม่ก็ถ่ายคลิปวิดีโอใช้น้อยจะได้มีไปลงคลิปใช่ไหมลูก สวัสดีทุกคน อันนี้แม่ก็เตรียมตัวไปทำงานแม่ก็รอป๊ามา อันนี้คือหางน้องนะทุกคนฮะ น้องจะเป็นแมวหางกุดใช่ไหม ตะกี้แม่ก็อยากจะบอกทุกคนว่าแม่ปั้มตัดเล็บก็คือเอาเสื้อป๊าป๊ามาคล้อง เพราะว่าอุ้ยทุกคนเลือดออกอะ คงจะตัดยาวไปอะเลือดออกซิบเลยทุกคน อุ้ยทุกคนเลือดออกซิบเลย แม่ขอโทษ แต่ว่าแม่ตัดไปแล้วอะนะ ตัดไปแล้วก็คือ โกรธไหม อ่ะน้องโกรธไหมลูกอ่ะน้องโกรธแม่ไหม โกรธไหม ที่ตัดเล็บจนมีเลือดซิบอะ คือแม่อะทำ YouTube ใช่ไหมแม่เปิด YouTube มีคนติดตามแม่18คน แม่ก็ไม่รู้จะทำสตอรี่เขาเรียกอะไรคลิปอะไรอะไรประมาณนี้ อันนี้วันที่19สิงหานะทุกคน แม่แหม่มเข้าเวรไหน สงสารน้องเหมือนกันนะ สงสารน้องแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่ในห้อง กระโดดแล้วทุกคน นะคะ ในห้องน้อยๆนะคะ เอาเข้าจริงๆเราอยู่คอนโดนี้แบบคอนโดนี้สร้างแบบจะ30ปีแล้วเหรอทุกคน แต่ว่าแบบยังผ่อนไม่หมดเลยนะทุกคน เราก็แบบมีโมเมนต์ที่แบบ ทำงานกลับมาก็อยู่ในห้อง คือตัวแหม่มอาจจะเป็นคนที่ติดห้องมากนะคะ เป็นคนที่ติดห้องมาก แล้วก็พอเราเข้ามาในห้องเราก็จะชอบดูนี่ค่ะ มันจะเป็นมุมเหมือนมุมส่วนตัวของเรา อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศในห้องแหม่มนะคะ ทุกคน นะคะ เป็นห้องสี่เหลี่ยมที่แบบ มันอยู่อาศัยอยู่2คน ก็ยังดีที่แบบ เราพอมีห้องนะทุกคน อันนี้แหม่มไม่แน่ใจว่าแหม่มจะกลับหลัง กลับข้างหลังได้ยังไง ถ้าเราแบบข้างหน้าอย่างนี้ ถ้าเราจะถ่ายกลับข้างหลังทำไม่ได้ไงทุกคน มันต้องปิดแล้วก็ เหมือนเริ่มต้นใหม่ น้องไปอยู่มุม สงสารเหมือนกัน แต่คือต้องตัดทุกคน เพราะว่า เวลาน้องแบบ จับแม่อะไรเงี้ย คือเล็บเขาจะเกี่ยวเราไง เล็บเขาจะเกี่ยวเรา อันนี้ก็อย่างที่แหม่มถ่ายให้ทุกคนดูมันเป็นภาพบรรยากาศห้องนะคะ ห้องนอนของเรานี่แหละ นะคะ ทุกคน เป็นภาพมุมสูง ก็จะเป็นด้านหน้านี่ก็จะเป็นมุม แหม่มจะเป็นคนที่ติดห้องมากทุกคนนะคะ เป็นคนที่ติดห้องมาก นะคะ เป็นมุมบ้านของเรา คือ YouTube อะตัวแหม่มเองก็เปิดนะคะ เปิดช่องแล้วก็ มีผู้ติดตามแค่ 18 คน แหม่มก็จะเอาคลิปตัวนี้ลงไปด้วยนะคะ ทุกคนจะได้รู้จักเรา นะคะ อันนี้ก็เป็นหลังบ้านทุกคน หลังบ้านของก็จะค่อนข้างเยอะ นะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งที่แหม่มเดินมาตะกี้ โอเคนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ คือแหม่มเห็นคนอื่นที่เขาทำ YouTube แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นมุมหลังบ้าน แล้วก็ประสบความสำเร็จในการทำ YouTube คือเราก็อยากเป็นคนหนึ่งที่แบบ เอ้ย ฉันอยากทำ YouTube ฉันจะยังไงเว้ยฉันก็ทำแบบสตอรี่อะไรไม่ค่อยเป็นกล้องฉันก็แบบไม่ค่อยแจ่มอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน แต่ว่าเราเห็นแบบเฮ้ยทำไมคนลาวประเทศลาว ทุกคนเชื่อไหมว่า YouTube ที่เขาประสบความสำเร็จนั้นมันเยอะมากนะ ตัวแหม่มเองก็อยากแบบมีโมเมนต์นั้น น้องอยู่นี่ทุกคน ก็สงสารนะ มีเลือดซิบด้วยแหละ แต่ทำยังไงได้ ทุกคนมันต้องปล้ำตัดนะ แต่คือช่วงปล้ำตัดแหม่มไม่อัดวิดีโอนะ เพราะว่ามันกลัวมันจะเป็นการแบบละเมิดเหมือนเราทารุณสัตว์เดี๋ยวมันจะผิดกฎเนาะเดี๋ยวมันจะผิดกฎแล้วก็นี่แหม่มก็ตั้งใจว่าแหม่มจะถ่ายคลิปให้ได้สัก5นาทีเนาะสัก5นาทีแล้วแหม่มก็จะไปลงในช่อง YouTube ของแหม่มนะคะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเหมือนกัน แล้วก็มาเป็นกำลังใจกันเลยกัน อันนี้มันเป็นกล้องหน้าใช่ไหมทุกคน คือแหม่มอยากทำกล้องหน้าแล้วก็ตัดไปกล้อง <laughs> คือเราทำไม่เป็นไงทุกคนเนาะเราอาจจะอัดเป็นกล้องหลังให้ดูอีกคลิปหนึ่งก็ได้แต่คืออ่ะเราก็จะถ่ายทำชีวิตของเราประจำวัน อันนี้คือตัวแหม่มเองเตรียมตัวไปทำงาน วันนี้เข้าเวรไนท์นะ วันนี้เข้าเวรไนท์แล้วก็แหม่มทำงานโรงพยาบาลนะทุกคนทำงานโรงพยาบาลก็โลโก้ก็บอกอยู่แล้ว ซึ่งโดยหลาย ๆ อย่างเขาจะบอกอย่าให้เห็น แต่เสื้อผ้าชุดทำงานเรามันต้องมีโลโก้ไง เวลาเราแต่งตัวมันก็ต้องนะ ประมาณนี้ทุกคนนะคะ คลิปมันอาจจะถ่ายทำไม่ได้ถึง10นาทีแต่คือให้ดูภาพบรรยากาศนะคะ ในห้องนะคะ ในห้อง ก็อยู่สองคนเนาะทุกคนทำไงได้นะคะ โอเคนะคะ สวัสดีวันที่ 19 สิงหาค่ะทุกคน เดี๋ยวแหม่มจะลงคลิปให้ดู